สวัสดีครับชาวแฟนเพจ Aboutchan นะครับสำหรับใครที่กดไลค์ก็ขอขอบคุณนะครับ และใครที่ <laughs> มีเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดไลค์นะครับ ก็เชิญชวนกันมากดไลค์ได้นะครับ วันนี้ฉันก็อยากจะขอโปรโมท ละครเวทีนะครับที่ทางเลยดูดีได้ทำขึ้น ซึ่งก็คือ Audition 2นะครับวันฝันแตกนั่นเอง ซึ่งเราจะเล่นวันที่ 14-16 มิถุนายนนะครับ ที่ศูนย์วัฒนธรรมโรงเล็กนะครับ สามารถจองบัตรได้นะครับผ่าน Aboutchan ได้จะได้ลด 5%นะครับ หรือว่าจะโทรมาที่ 083-123-0090 ก็ได้นะครับ ก็อยากให้มาดูกันเยอะๆนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นภาค 2 แล้ว แล้วก็เป็นเรื่องที่ 2 ที่ฉันได้เล่น ก็สนุกแน่นอนครับ รับรอง ถึงแม้ว่าอันนี้จะเป็น Audition ภาค 2 นะครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับสำหรับคนที่ไม่ได้ดูภาค 1 รับรองว่าไม่พลาดอะไรแน่นอนยกเว้นตัวละครชาญที่จะเป็นเหมือนกับคนที่ Audition ในภาคแรก แล้วก็ได้มา เข้าสู่วงการในภาค 2 นะครับ แต่คือภาคแรกก็จะไม่มีใครรู้ว่าฉันชื่ออะไร เพราะว่าจะไม่มีใครตัวละครตัวไหนที่เอ่ยชื่อชาญเลย ซึ่งจริงๆฉันชื่อมิกนะฮะใน Audition ภาค 1แล้วก็ภาค 2 ก็คือชาญได้เข้ามาเป็นนักแสดงแล้ว แล้วก็จะได้เล่นหนังเรื่องแรกในเรื่องนะครับ ก็ติดตามดูแล้วกันครับว่าจะเป็นยังไง